หน่อไม้เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติที่อยู่คู่กับอาหารไทยมานาน ด้วยรสชาติอร่อย กรอบนุ่ม และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวทำให้สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นต้ม แกง ผัด หรือนำมาทำเป็นเครื่องเคียง หน่อไม้ยังถือเป็นผักพื้นบ้านที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และดีต่อสุขภาพ ก่อนจะไปรับฟังสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เคล็ดลับอาหาร และสาระน่าสนใจอีกมากมายจากช่องของผม คุณประโยชน์ข้อที่ 1 คือ หน่อไม้ช่วยดูแลระบบย่อยอาหาร และสนับสนุนการควบคุมน้ำหนักอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะหน่อไม้เป็นผักที่มีใยอาหารสูง และมีพลังงานต่ำ เมื่อกินเป็นประจำจะช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ลดความอยากจุกจิกระหว่างมื้อ และทำให้เราไม่เผลอรับประทานเกินความจำเป็น หลักการง่ายๆ คือ อาหารที่มีความหนาแน่นพลังงานต่ำอย่างหน่อไม้ ซึ่งมีน้ำและใยอาหารมาก จะให้ปริมาณในจานที่ดูเยอะ แต่ให้แคลอรี่น้อย จึงเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังคุมอาหาร หรืออยากรักษาน้ำหนักให้คงที่ ใยอาหารในหน่อไม้ มีทั้งชนิดที่ไม่ละลายน้ำและละลายน้ำซึ่งทำงานประสานกันต่อสุขภาพลำไส้ ใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำช่วยเพิ่มปริมาตรกากอาหาร กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ทำให้ขับถ่ายเป็นจังหวะ ลดอาการท้องผูกและความอึดอัดแน่นท้อง ส่วนใยอาหารที่ละลายน้ำจะกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ หรือพรีไบโอติก เมื่อจุลินทรีย์ย่อยสลายใยอาหาร พวกมันจะสร้างกรดไขมันสายสั้น ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานให้เซลล์ผนังลำไส้ ช่วยเสริมความแข็งแรงของเยื่อบุลำไส้ ลดการระคายเคือง และสัมพันธ์กับภูมิคุ้มกันที่สมดุลขึ้น เมื่อระบบย่อยอาหารทำงานดี เราจะรู้สึกสบายท้อง มีแรง และมีสมาธิดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งของหวานหรือกาแฟมากเกินไป อีกผลพลอยได้จากใยอาหาร คือการช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารไม่พุ่งสูงเร็ว ช่วยลดอาการง่วงหาวหลังมื้ออาหาร และลดความอยากของหวานต่อเนื่อง ซึ่งเป็นตัวการที่มักทำให้น้ำหนักตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ใยอาหารยังจับกับกรดน้ำดีส่วนเกิน แล้วพาออกจากร่างกาย ร่างกายจึงต้องดึงคอเลสเตอรอลมาใช้สร้างกรดน้ำดีใหม่ กลไกนี้มีส่วนช่วยให้ค่าคอเลสเตอรอลแย่ๆลดลงได้ เมื่อกินผักที่มีกากใยเป็นประจำ รวมถึงหน่อไม้ด้วย การเลือกและปรุงให้ได้ประโยชน์จากหน่อไม้อย่างคุ้มค่า ควรเน้นวิธีที่ใช้น้ำมันน้อย เช่นต้ม แกงใส เหนียวด้วยสมุนไพร หรือผัดแบบใช้น้ำเล็กน้อยแทนน้ำมัน หากใช้หน่อไม้ดองควรล้างน้ำหลายครั้ง และบีบน้ำออกเพื่อลดความเค็ม ส่วนหน่อไม้สดควรต้มให้สุกดีเพื่อความปลอดภัย จากนั้นจับคู่อาหารโปรตีนเหมาะๆ เช่น อกไก่ ปลา เต้าหู้ และเพิ่มผักหลากสีอีกเล็กน้อย ก็จะได้มื้อที่อิ่มนาน สบายท้อง และเป็นมิตรต่อการควบคุมน้ำหนักโดยรวม
คุณประโยชน์ข้อที่ 2 คือหน่อไม้เป็นแหล่งของวิตามิน แร่ธาตุ และสารพฤกษเคมี ที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย โดยไม่ต้องพึ่งพาอาหารแปรรูป หรืออาหารเสริมมากนัก แม้ปริมาณสารอาหารในหน่อไม้จะไม่ได้สูงมากเท่าผลไม้หรือผักบางชนิด แต่ความหลากหลายของสารตั้งต้นทางโภชนาการที่มีอยู่รวมกันแล้ว ก็ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพได้หลายด้าน เริ่มจากแร่ธาตุสำคัญอย่างโพแทสเซียม ซึ่งช่วยควบคุมสมดุลของของเหลวในร่างกาย และการทำงานของหัวใจ รวมถึงการส่งสัญญาณไฟฟ้าของกล้ามเนื้อ เมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารที่สมดุล โพแทสเซียมจากผักอย่างหน่อไม้ สามารถช่วยลดความเสี่ยงของความดันเลือดสูงได้ในภาพรวม นอกจากนี้หน่อไม้ยังมีแมงกานีส ฟอสฟอรัส และแร่ธาตุอื่น ๆ ในปริมาณที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของเอนไซม์และการสร้างพลังงานของเซลล์ ในด้านวิตามิน หน่อไม้มีวิตามินกลุ่ม B บางชนิด ที่จำเป็นต่อกระบวนการเผาผลาญพลังงาน และการสร้างเมตาโบไลต์ต่างๆ ของร่างกาย วิตามินกลุ่ม B ทำหน้าที่เป็นโคเอนไซม์ในการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีนให้เป็นพลังงาน ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดีขึ้น และลดความเหนื่อยล้าจากการใช้พลังงาน นอกจากนี้ยังมีวิตามินและสารอาหารรองอื่น ๆ ในปริมาณเล็กน้อยที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของเซลล์โดยรวม อีกจุดเด่นที่สำคัญคือ หน่อไม้มีสารพฤกษเคมี เช่นสารฟีโนลิก และฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidants เมื่อสารเหล่านี้ทำงานร่วมกันในร่างกาย พวกมันจะช่วยดักจับอนุมูลอิสระที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญหรือมลภาวะต่างๆ ลดความเครียดจาก oxidative stress ที่เป็นตัวการสำคัญของการเสื่อมของเซลล์ และการอักเสบเรื้อรัง การมีสารต้านอนุมูลอิสระจากแหล่งอาหารธรรมชาติ เช่นหน่อไม้ จึงเป็นส่วนหนึ่งของการปรับพฤติกรรมการกิน ให้ลดความเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังบางชนิด และยังช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันให้ตอบสนองได้ดีเมื่อร่างกายต้องการ กลไกการทำงานเชิงปฏิบัติของสารเหล่านี้รวมทั้งการลดการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ หรือ low grade inflammation และการสนับสนุนเอนไซม์ป้องกันออกซิเดชันในเซลล์ทำให้หน่อไม้กลายเป็นผักที่มีคุณค่ามากกว่าที่รูปลักษณ์ภายนอกอาจบอกไว้ เพียงแต่ต้องเข้าใจว่าเอฟเฟกต์เหล่านี้เกิดขึ้นจากการบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารโดยรวม ไม่ใช่จากการกินหน่อไม้เพียงอย่างเดียวคนเดียว ดังนั้นการกินหน่อไม้ควบคู่กับผักผลไม้หลากสี โปรตีนคุณภาพดี และไขมันดี จะช่วยให้ร่างกายได้รับสรรพคุณทางโภชนาการแบบครบถ้วนและเกิดผลดีจริง ข้อควรระวังเชิงการปรุง คือหน่อไม้สดบางสายพันธุ์ มีสารที่เป็นสารตั้งต้นของไซยาไนด์หรือ cyanogenic glycoside ซึ่งต้องผ่านการต้ม แล้วทิ้งน้ำอย่างน้อยหนึ่งครั้ง จนแน่ใจว่าสุกและปลอดภัยก่อนบริโภค ซึ่งการลวกหรือต้มสั้นๆ แล้วปรุงต่อด้วยวิธีที่ไม่ทำลายวิตามินจนเกินไป เช่น นึ่ง หรือนำไปผัดแบบใช้น้ำเล็กน้อย จะช่วยรักษาสารอาหารให้คงอยู่มากขึ้น ในขณะที่การต้มเปลื้องน้ำนานๆ จะช่วยลดความเป็นพิษ แต่ก็อาจทำให้สูญเสียวิตามินละลายน้ำได้บางส่วน สรุปสั้นๆ คือ หน่อไม้เป็นแหล่งของแร่ธาตุวิตามินกลุ่มเล็กๆ และสารพฤกษเคมีที่ทำงานร่วมกันเพื่อเสริมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย ได้แก่ การควบคุมความดันของเหลว การสนับสนุนการเผาผลาญพลังงาน และการให้สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเครียดจาก oxidative stress เมื่อบริโภคอย่างปลอดภัย และเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย หน่อไม้จึงช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมสุขภาพโดยรวมได้อย่างมีคุณค่า
คุณประโยชน์ข้อที่ 3 คือ หน่อไม้ช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดในหลายมิติ โดยทำงานผ่านกลไกทางโภชนาการ และพฤติกรรมการกินที่เอื้อให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น เมื่อเราพูดถึงปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจ มักจะรวมถึงระดับคอเลสเตอรอลสูง ความดันเลือดสูง น้ำหนักเกิน และกระบวนการอักเสบเรื้อรัง หน่อไม้มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ช่วยลดแรงกดบนปัจจัยเหล่านี้ เริ่มจากเนื้อหน่อไม้ที่มีปริมาณพลังงานต่ำ และมีใยอาหารค่อนข้างสูง ซึ่งการบริโภคอาหารที่ให้พลังงานต่อปริมาณน้อย จะช่วยควบคุมน้ำหนักระยะยาว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพหัวใจ และใยอาหารโดยเฉพาะส่วนที่ละลายน้ำได้ จะช่วยจับกรดน้ำดี และคอเลสเตอรอลบางส่วนในลำไส้ทำให้ร่างกายต้องดึงคอเลสเตอรอลจากเลือดมาใช้ในการสร้างกรดน้ำดีทดแทน กลไกนี้ช่วยลดระดับ LDL หรือคอเลสเตอรอลไม่ดีในภาพรวม เมื่อบริโภคอย่างต่อเนื่องเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย อีกด้านหนึ่ง หน่อไม้เป็นแหล่งของโพแทสเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความดันเลือด โพแทสเซียมช่วยชดเชยผลของโซเดียม โดยเพิ่มการขับโซเดียมทางไต และช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย การได้รับโพแทสเซียมจากผักสดอย่างหน่อไม้ เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่มีโพแทสเซียมโซเดียมสมดุล จะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดความดันเลือดสูง เมื่อรวมกับการลดบริโภคเกลือ นอกจากนี้ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารพฤกษเคมีที่มีอยู่ในหน่อไม้ เช่นฟีนอลิก และฟลาโวนอยด์ช่วยลดการอักเสบระดับต่ำ และป้องกันการออกซิเดชันของ LDL กระบวนการออกซิเดชันของ LDL เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้ LDL เปลี่ยนเป็นชนิดที่กระตุ้นการเกาะตัวของคราบไขมันในผนังหลอดเลือด ดังนั้น การลดการออกซิเดชันจึงมีผลเชิงป้องกันต่อการเกิดหลอดเลือดแข็งตัวและภาวะหัวใจ เมื่อพิจารณาจากมุมปฏิบัติ หน่อไม้จึงเป็นวัตถุดิบที่เหมาะกับการจัดมื้ออาหารเพื่อหัวใจ นำหน่อไม้มาประกอบกับแหล่งโปรตีนไม่ติดมัน เช่น ปลา อกไก่ หรือถั่ว และใช้น้ำมันพืชในปริมาณจำกัดแทนการอบทอดหนักๆ หลีกเลี่ยงการปรุงด้วยกะทิหรือซอสที่มีไขมันอิ่มตัว และเกลือมากจนเกินไป
เพียงแค่เปลี่ยนวิธีปรุงเล็กน้อย เช่น ต้ม ตุ๋น ผัดแบบใช้น้ำเล็กน้อย หรือทำสลัดหน่อไม้กับน้ำสลัดใส ก็สามารถรักษาคุณประโยชน์ของหน่อไม้ไว้ได้ และลดภาระไขมันกับโซเดียม ซึ่งเป็นอันตรายต่อหลอดเลือด นอกจากนี้การรวมหน่อไม้เข้าไปในอาหารหลายมื้อ แทนการกินแป้งหรือไขมันมากๆ ยังช่วยปรับองค์ประกอบมื้ออาหารให้เป็นมิตรกับหัวใจมากขึ้นโดยรวม ข้อควรระวังเล็กน้อยที่สำคัญคือ ถ้าจะกินหน่อไม้สด ต้องผ่านการต้มให้สุกและเปลี่ยนน้ำทิ้งให้เพียงพอ เพื่อลดสารที่อาจเป็นอันตราย รวมถึงหลีกเลี่ยงการปรุงร่วมกับส่วนผสม ที่เพิ่มโซเดียมหรือไขมันอิ่มตัวมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคไต หรือผู้ที่ใช้ยาควบคุมระดับโพแทสเซียม เช่น ยาบางชนิดที่ทำให้โพแทสเซียมสูง ควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนปรับปริมาณบริโภคหน่อไม้ เพื่อความปลอดภัย และให้เหมาะสมกับภาวะสุขภาพเฉพาะบุคคล สรุปคือ หน่อไม้เป็นพืชผักที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือด ผ่านการลดปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ได้แก่ การช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดระดับคอเลสเตอรอลบางส่วน ควบคุมความดันด้วยโพแทสเซียม และลดการอักเสบ หรือการออกซิเดชันในหลอดเลือด เมื่อบริโภคอย่างปลอดภัย และเป็นส่วนหนึ่งของอาหารทั้งหมดที่เน้นผัก ผลไม้ โปรตีนคุณภาพ และไขมันดี หน่อไม้จึงเป็นองค์ประกอบธรรมชาติ ที่ช่วยให้หัวใจแข็งแรงขึ้นในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่พูดมานั้นก็เป็นผลประโยชน์ของหน่อไม้ทั้ง 3 ข้อ ต่อไปเราจะมาพูดเรื่องของผลเสีย ซึ่งจะมีอะไรบ้าง ไปรับฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 คือความเสี่ยงจากสารไซยาไนด์ซึ่งมีอยู่ในหน่อไม้ดิบ ซึ่งถ้าไม่ได้ผ่านการปรุงหรือแปรรูปอย่างถูกต้อง อาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้อย่างรุนแรง สารกลุ่มนี้เป็นสารตั้งต้นที่เมื่อเซลล์ถูกทำลายด้วยการเคี้ยว หั่น หรือผ่านกระบวนการย่อยด้วยเอนไซม์ จะถูกสลายและปล่อยก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ออกมา ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ในระบบหายใจของเซลล์ เช่น ไซโตโครมซีออกซิเดสทำให้เซลล์ไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้อย่างปกติ แม้เลือดจะยังมีออกซิเจนอยู่ เหตุนี้จึงเกิดภาวะขาดออกซิเจนระดับเซลล์ ที่นำไปสู่อาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้ เหงื่อออก หัวใจเต้นเร็ว หายใจลำบาก สับสน หมดสติ และในกรณีรุนแรงอาจทำให้หายใจหยุดและเสียชีวิตได้ กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงต่อผลกระทบนี้มากกว่า ได้แก่เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคหัวใจ หรือโรคระบบหายใจ และผู้ที่รับประทานหน่อไม้ปริมาณมาก โดยไม่ได้ปรุงสุกอย่างเพียงพอ นอกจากนี้การรับสารไซยาไนด์ในปริมาณต่ำเป็นเวลานาน อาจมีผลกระทบบางประการต่อระบบต่อมไร้ท่อหรือสุขภาพทั่วไปได้
มีความกังวลในวรรณกรรมเกี่ยวกับผลต่อไทรอยด์จากการรับ cyanogenic food ในระยะยาว แม้หลักฐานสำหรับหน่อไม้ พึ่งพิงแหล่งข้อมูลหลายแหล่ง และยังไม่ชัดเจนเท่าพืชบางชนิด โชคดีที่ความเสี่ยงนี้ป้องกันได้ด้วยการเตรียมและปรุงอย่างถูกวิธี เทคนิคพื้นบ้านและแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยที่ใช้กันอยู่มากมาย รวมถึงการปอกเปลือก หั่นชิ้นบางๆ ล้างหลายครั้ง ลวกหรือต้มในน้ำเดือดแล้วทิ้งน้ำแรก จากนั้นต้มซ้ำหรือเปลี่ยนน้ำ จนแน่ใจว่าเนื้อหน่อไม้สุกทั่วและกลิ่นฝาดหรือรสขมน้อยลง สำหรับหน่อไม้ดองหรือกระป๋องที่ผ่านการแปรรูปแล้วมักปลอดภัยมากขึ้น เพราะกระบวนการได้ลดสารพิษแล้ว แต่ต้องระวังปริมาณโซเดียมจากสินค้ากระป๋องหรือดอง และตรวจสภาพบรรจุภัณฑ์ก่อนบริโภค หากมีอาการผิดปกติหลังรับประทานหน่อไม้ เช่น เวียนศีรษะอย่างรุนแรง คลื่นไส้อาเจียน หายใจลำบาก หรือรู้สึกหมดสติ ควรรีบไปพบแพทย์ หรือขอความช่วยเหลือฉุกเฉินทันที เพราะการรักษาในโรงพยาบาลอาจต้องการการดูแลเฉพาะทาง เพื่อช่วยฟื้นการหายใจและแก้พิษได้ โดยสรุป ปัญหาสำคัญข้อแรกของหน่อไม้คือ มีสารตั้งต้นของไซยาไนด์ในรูปแบบดิบ ซึ่งถ้าไม่จัดการให้ถูกต้อง มีความเสี่ยงต่อการเกิดพิษได้ แต่ถ้าปรุงและแปรรูปตามแนวปฏิบัติที่ปลอดภัย เช่น ต้ม ล้าง ทิ้งน้ำ ต้มซ้ำ หรือใช้ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่น่าเชื่อถือ ความเสี่ยงนี้จะลดลงจนแทบไม่ปรากฏ ดังนั้น การรู้วิธีเตรียมหน่อไม้อย่างถูกต้อง เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ได้ประโยชน์โดยไม่เสี่ยงต่อสุขภาพครับ
ผลเสียข้อที่ 2 คือการระคายเคืองและปัญหาทางเดินอาหารที่อาจเกิดขึ้นกับบางคนเมื่อบริโภคหน่อไม้ แม้ว่าหน่อไม้จะมีใยอาหารและสารพรีไบโอติกที่เป็นประโยชน์ต่อระบบลำไส้ในภาพรวม แต่ใยอาหารและคาร์โบไฮเดรตบางชนิดที่ย่อยยากในหน่อไม้ จะถูกย่อยโดยจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ ซึ่งกระบวนการย่อยด้วยจุลินทรีย์นี้จะสร้างก๊าซ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน และมีเทน เป็นผลให้บางคนมีอาการท้องอืด แน่นท้อง จุกเสียด เจ็บท้อง หรือผายลมบ่อยขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีระบบทางเดินอาหารไว หรือมีภาวะอย่างโรคลำไส้แปรปรวน IBS หรือผู้ที่มีภาวะ overgrowth ของแบคทีเรียในลำไส้เล็ก SIBO จะมีความรู้สึกไม่สบาย และอาการรุนแรงได้ง่ายกว่าคนปกติ นอกจากอาการจากการเกิดก๊าซแล้ว ใยอาหารที่มากเกินไปเมื่อรับประทานในปริมาณมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับประทานผักไฟเบอร์บ่อย อาจทำให้เกิดท้องเสีย หรือท้องผูกผิดปกติได้ ขึ้นกับการตอบสนองของระบบย่อยของแต่ละคน อีกทั้งการเปลี่ยนกลับอย่างฉับพลัน จากมื้ออาหารที่มีใยอาหารต่ำมาเป็นมื้อที่มีหน่อไม้ปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอาการไม่สบายท้องได้ การรับประทานหน่อไม้ดองหรือแปรรูปที่มีการหมักไม่ดี หรือเก็บรักษาไม่เหมาะสม ก็อาจเร่งให้เกิดการระคายเคืองทางเดินอาหาร ท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษในบางกรณี เนื่องจากอาจมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ที่ไม่ปลอดภัย หรือการสะสมของสารบางชนิด ระหว่างกระบวนการแปรรูป อีกประเด็นที่ควรระวังคืออาการแพ้อาหาร ที่แม้จะพบไม่บ่อย แต่บางคนอาจแพ้หน่อไม้ แล้วแสดงอาการทางผิวหนัง เช่น ผื่น คัน หรือในกรณีรุนแรงอาจมีปฏิกิริยาทางระบบทางเดินหายใจ และต้องได้รับการดูแลทันที การแยกแยะระหว่างการไม่ย่อย หรือไวต่ออาหาร กับการแพ้จริงเป็นเรื่องสำคัญ คือหากมีอาการท้องอืด หรือท้องเสียเป็นครั้งคราวหลังรับประทานหน่อไม้ อาจเป็นการตอบสนองทางกายภาพต่อใยอาหาร หรือสารที่ย่อยยาก แต่ถ้าพบผื่น บวม หรือหายใจติดขัด ควรหยุดรับประทานแล้วปรึกษาแพทย์ทันที เพื่อลดความเสี่ยงของปัญหาทางเดินอาหาร ควรเริ่มจากการเตรียมและปรุงให้ถูกต้อง คือล้าง ต้ม และทิ้งน้ำต้มครั้งแรกหากเป็นหน่อไม้สด เพื่อลดสารที่ย่อยยากและสารไม่พึงประสงค์บางชนิด เริ่มทานทีละน้อยเพื่อตรวจสอบการตอบสนองของร่างกาย หากมีประวัติ IBS SIBO หรือปัญหาท้องไส้บ่อยๆควรปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนาการก่อนเพิ่มปริมาณหน่อไม้ในมื้ออาหาร และหากอาการแย่ลง ให้หยุดรับประทาน และขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การเคี้ยวให้ละเอียด การจับคู่หน่อไม้กับอาหารย่อยง่าย และการหลีกเลี่ยงหน่อไม้ที่หมักหรือเก็บรักษาไม่ดี ล้วนช่วยลดโอกาสเกิดผลเสียทางระบบทางเดินอาหารได้อย่างมีนัยสำคัญ
ผลเสียข้อที่ 3 คือความเสี่ยงจากการปนเปื้อนทั้งจากสิ่งแวดล้อม และกระบวนการแปรรูป ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่สารเคมีตกค้างและโลหะหนัก ไปจนถึงการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ โดยทั้งหมดนี้อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม หน่อไม้เป็นพืชที่เติบโตจากดินและน้ำจึงอาจดูดซับสารต่างๆ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัว เช่นสารเคมีจากการเกษตร สารกำจัดศัตรูพืช มลพิษในน้ำหรือดิน และโลหะหนักบางชนิด ซึ่งถ้าปนเปื้อนในระดับที่สูง หรือสะสมในร่างกายเป็นเวลานาน อาจมีผลกระทบต่ออวัยวะสำคัญ เช่นตับและไต ระบบประสาท หรือมีความเสี่ยงต่อความผิดปกติในการทำงานของฮอร์โมนในระยะยาวได้ นอกจากนี้พื้นที่เพาะปลูกที่ใกล้โรงงานหรือแหล่งทิ้งของเสีย ก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อนที่รุนแรงขึ้น ในอีกมุมหนึ่งกระบวนการเก็บ แปรรูป และเก็บรักษาหน่อไม้ ก็เป็นจุดสำคัญของความเสี่ยงด้านอาหาร หากการล้าง พักความร้อน หรือการหมักหรือบรรจุกระป๋องทำไม่เหมาะสม อาจเกิดการปนเปื้อนของแบคทีเรีย เชื้อรา หรือการสร้างท็อกซินจากจุลินทรีย์ได้ ผลที่ตามมาเป็นได้ตั้งแต่อาหารเป็นพิษ อาเจียน ท้องเสีย ปวดท้อง จนถึงภาวะรุนแรงที่ต้องรักษาในโรงพยาบาล
ซึ่งความเสี่ยงนี้จะสูงขึ้นเมื่อหน่อไม้ถูกแปรรูปในสภาพแวดล้อมที่ขาดมาตรฐานความสะอาด หรือนำไปบรรจุ หรือหมักโดยไม่ควบคุมอุณหภูมิ และสภาพแวดล้อมอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เด็กและผู้สูงอายุ จะมีโอกาสเกิดอาการรุนแรงได้มากกว่า อีกประเด็นที่มักถูกมองข้ามคือสินค้าหน่อไม้แปรรูป เช่นหน่อไม้ดอง หน่อไม้กระป๋อง หรือหน่อไม้เค็ม มักมีปริมาณโซเดียมสูงเพื่อการถนอมอาหาร การบริโภคผลิตภัณฑ์เหล่านี้บ่อยครั้ง หรือในปริมาณมาก จะเพิ่มภาระโซเดียมต่อร่างกายทำให้เสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง บวมน้ำ และปัญหาหัวใจในระยะยาวได้ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องควบคุมโซเดียม เช่นผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ผู้มีโรคไต หรือผู้สูงอายุ หากไม่ระวังการเลือกวิธีปรุง และแหล่งย่อมเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพได้ชัดเจน เพื่อลดความเสี่ยงเหล่านี้ ควรปฏิบัติดังนี้เสมอ เลือกหน่อไม้จากแหล่งที่เชื่อถือได้และหลีกเลี่ยงการเก็บจากบริเวณที่อาจปนเปื้อนมลภาวะ ล้างและปลอกเปลือกให้สะอาด ต้มให้สุกตามวิธีที่เหมาะสม และหากใช้หน่อไม้กระป๋องหรือดอง ให้ล้างน้ำหลายครั้งหรือลวกเพื่อลดโซเดียมก่อนนำไปปรุง เลือกผลิตภัณฑ์ที่ระบุแหล่งที่มาและมาตรฐานการผลิต หรือเลือกหน่อไม้สดจากเกษตรอินทรีย์เมื่อเป็นไปได้ สำหรับผู้ที่มีภาวะโรคประจำตัว เช่นโรคไต ผู้ใช้ยาที่ส่งผลต่อระดับแร่ธาตุ หญิงตั้งครรภ์ หรือผู้มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนเพิ่มหน่อไม้ เป็นส่วนสำคัญของมื้ออาหาร ขอบคุณที่รับชมครับ หวังว่าเนื้อหาเรื่องประโยชน์และข้อควรระวังเกี่ยวกับหน่อไม้ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเราในครั้งหน้า ฝากคอมเมนต์เล่าประสบการณ์หรือคำถามเกี่ยวกับหน่อไม้ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ